สวัสดีค่ะทุกคน <coughs> วันนี้เรามาอยู่กับช่องวิวิทวิทอันอันนะคะ เราจะมาทำคลิปโดยการให้โอซานะโดนจับนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของช่องเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ตอนแรกเดี๋ยวเราจะมาหาหัวหน้าลองหาชุด เอ๊ะ หาหัวหน้าชมรมก่อนนะคะ เราไม่ใช่สิ เราจะไปที่ห้องชมรมการแสดงก่อนนะคะ แล้วเราก็จะเร่งเวลาจนกว่าหัวหน้าชมรมนางจะมา Nothing ไม่นานมาก มาแล้วมาแล้ว นี่แล้วก็จอยเลยค่ะ ถ้าขึ้นแบบนี้ก็แปลว่าเราได้อยู่ชมรมนางเลยนะคะ แล้วเราก็จะมีเครื่องประดับเป็นดอกไม้ตรงข้างซ้ายหน้าอก เราก็จะใส่ถุงมือนะ ถ้าใครอยากใส่หน้ากากก็ใส่ได้เลย หรือถ้าไม่อยากใส่ก็ไม่ต้องใส่นะคะ แต่เราอยากใส่ค่ะ แล้วเราก็ไปหาโอซานะก่อนนะ ตั้งอาวุธตรงหน้าเลยอะ ทำไมแต่ละคนคือเขาต้องมาสนใจด้วยหรอ อุ้ยหน้าจอดำหมดเลย แต่ดำไม่มากอะเนาะ เอ้ย อีรุ่นพี่ชอบช่างสังเกตจริงๆเลย เออมาแล้วเห็นสักที เฮ้ยไรบารู้แกไม่ต้องมายุ่ง อ้ายโอ้ไม่ โอเคทุกคน โอเคทุกคน งั้นเราเปลี่ยนเป็นไรบารุแทนก็ได้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวหน้าปกคลิปเราเปลี่ยนเป็นแทนเป็นไรบารุแทน ต้องขออภัยด้วย เราจะปิดประตู เรายังไม่เซ็น
Wash your bum bum, wash your bum bum every single day. Wash your bum bum, wash your bum bum, wash the dirt away. Now the bum bum's squeaky clean, but there's no towel to be seen. But we can always shake it, shake it, shake it, shake it. We can always shake it, shake it till it's right.
แล้วเราก็จะขึ้นไปบนห้องนะครับ มาเข้าห้องเรียน ไรบารุจะโดนแทน แต่ไม่ใช่โอซานะต้องขออภัยด้วย เราจะตั้งแผนไว้แล้วว่าจะเอาโอซานะให้โดน แต่ไม่นั้นเป็นไรบารุ นี่มีชื่อศพเต็มเลย ปูรูเพโล ฮาซุ คายุจิ แล้วก็มูซูเมะ อาวุธนี้เนาะ เป็นลายมือ ลายมือก็คือ เดี๋ยวเราเนี่ยเอาก่อน ไดบารุอะไรนะ นี่ไงเรียบร้อย โดนจับแล้ว จริงๆมันควรเป็นโอซานะ แต่ดันเป็นไรบารุ ไรบารุดันมาหยิบอาวุธแทน นี่รอดไปหนึ่ง ตำรวจไปแล้ว รุ่นพี่ ชิวๆ ชมรมศิลปะปิด โอเค เรียบร้อย ภารกิจเราสำเร็จแล้วทุกคน คลิปจบแล้วนะคะ โอเค ขอบคุณที่ดูจนจบนะคะ ขอให้มีความสุขนะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของช่องเลย ต่อไปเราทำ อยากให้เราทำคลิปอะไรอีกก็เม้นกันมาคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ ไปก่อนนะ